สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับตัว Chat GPT นะผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยลองใช้ไปแล้วนะครับแต่ว่าอยากจะแนะนำส่วนเสริมนะครับเป็น Chrome Extension อีกอันหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะอย่างแรกนะครับอันนี้เป็น Chrome เนาะให้เราทำการติดตั้งส่วนเสริมก่อนนะครับไปที่ตรงนี้จุด3จุดนะครับแล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับแบบนี้ แล้วก็ไปที่ส่วนขยายนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับอันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือส่วนขยายของเขานะครับ AI PRM นะครับ for Chat GPT นะ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเปิด Chrome Web Store ตรงนี้นะครับ โอ้ตอนนี้เนี่ยคนใช้เยอะมากนะครับ แล้วก็ผมมองว่าอันนี้สะดวกนะครับ สะดวกกับผมนะ แล้วก็เราพิมพ์ไปเลยนะครับ AI นะครับ PRM นะครับ แบบนี้กด Enter ไปเลยนะครับ เขาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ให้เราทำการกดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ผมมองว่าใช้งานสะดวกนะ พอเวลาเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดใช้งานนะครับ ตรงนี้นะ บางทีเนี่ยบางคนอาจจะไม่ปักหมุดอยู่นะครับ ก็ปักหมุดมาแบบนี้นะครับ ก็ได้นะ หรือว่าเปิดใช้งานตามปกติมันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานคร่าวๆกันนะ อย่างแรกนะครับไปที่ chat.openai นะครับ หรือว่า chat GPT ของเรานะครับ แบบนี้นะเขาจะปกติเนี่ยเขาจะไม่ได้ขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีส่วนเสริมที่เสริมเข้ามาให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยลองดูคร่าวๆก็ได้นะครับ เวลาที่เขาเรียงเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเรียงจากตัวไลค์นะครับ ตรงนี้นะ ตัวไลค์กับคอมเมนต์นะครับอ่ะ ตอนนี้ก็คือมี พันกว่า prompt แล้วนะครับ เมื่อก่อนยังมีน้อยกว่านี้นะ เวลาที่ผมทำเว็บไซต์นะครับ ผมจะใช้แบบนี้นะ พิมพ์คำว่า silo นะครับ จริงๆแล้วมันมีอันอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับ ให้ลองเล่นดูนะครับ silo เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าเขาจะทำเป็น บทความมาให้นะครับ หรือว่าทำเป็นส่วนๆมาให้นะครับ ให้เราเลือกทำนะว่าจะทำแบบไหนนะครับ เนี่ยก็จะมี silo structure นะครับ create content อะไรเงี้ย silo structure พวกนี้นะครับ ก็ดูนะครับ ให้ลองดูหลายๆอันนะ แต่ว่าอันที่ผมลองใช้แล้วผมโอเคนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ silo structure นะ พอเวลาเราพิมพ์เราคลิกเข้าไปนะครับ แบบนี้นะเขาจะขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะว่าoutput เนี่ยเป็นภาษาอะไรนะครับ แน่นอนว่าเป็นภาษาไทยได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยถ้าภาษาไทยเนี่ย เวลาที่เราเนี่ยเวลาพิมพ์ออกมานะครับ มันอาจจะส่งมาน้อยนะครับ หรือว่าพิมพ์มาให้น้อยหรือว่าพิมพ์ช้านะ ผมก็เลือกเป็นอังกฤษไปเลยนะครับ แล้วก็โทนเนี่ยปกติแล้วจะเลือกเป็น friendly นะครับ แล้วก็ writing style เนี่ยผมก็เลือกเป็น conversion ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า creative ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วแต่จะเลือกนะครับ หรือว่าจะเป็น default เนี่ยมันก็ออกมาเหมือนกันนะ อันนี้ผมขอเลือกเป็น creative แล้วกันนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับ บทความที่ผมต้องการเขียนนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว บริษัทประกันนะครับ ที่ผมจะแนะนำคนมาสมัครเป็นสมาชิกเนาะผมก็จะเขียนไปเลยนะครับ แต่ว่าเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ มิตรแท้ Insurance นะครับ หรือว่ามิตรแท้ประกันภัยนะอ่ะอันนึงที่ผมเคยใส่ไปแล้วนะครับ ก็คือผมทำบทความขึ้นมาตรงนี้ อันนึงแล้วสำหรับสมัครนะครับ แต่ว่าผมจะทำบทความขึ้นมาเพื่อที่หนึ่งก็คือให้คนรู้จัก มิตรแท้ประกันภัยมากขึ้นนะครับ เคลมยังไงใช้งานเว็บไซต์ยังไงอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะทำขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะไป research นะครับ จริงๆแล้วมันทำได้หลาย ๆ แบบนะ ก็คือ research มาก่อนนะครับ ว่าบทความจะเขียนเป็นแบบไหน อยากจะได้รูปแบบไหนแล้วก็คำไหนที่เราต้องการบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีง่ายสุดสำหรับคนขี้เกียจแบบผม <laughs> ก็คือผมไปดูว่าเลยว่าเขาจะแนะนำมาแบบไหนนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาเลือกทำนะอ่ะสมมุติว่าเป็นมิตรแท้ Insurance นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ เขาก็จะทำการ สร้างมาให้เรานะครับ นี่อันนี้นะ เดี๋ยวผมลองหยุดไว้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือผมให้เขาเขียนทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษอันแรกที่เราใช้งานนะครับ ก็คือพิมพ์เข้าไปเป็นมิตรแท้ Insurance เนาะนี่แบบนี้ นะครับ เราจะเขียนเรื่องนี้นะครับ เขาก็จะมาบอกว่ามีโฮมเพจมีอะไรบ้างนะครับ บริการของเรามีอะไรบ้างเนาะ ในกรณีถ้าสมมุติว่าบอกว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถทำได้ก็คือพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ แต่ว่ามันต้องกด continue บ่อยหน่อยนะ อันนี้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาก็จะบอกมาเลยว่าหน้าควรจะมีอะไรมียังไงบ้างนะครับ แล้วก็หน้าโฮมเพจเนี่ยควรจะมีอะไรนะครับ เนี่ยเป็น call to action เป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็แยกย่อยมาให้นะครับ ว่ามีประกันรถยนต์ ประกันอัคคีภัยบ้านนะครับ ประกันสุขภาพอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ประกันชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามันมีเราเอาไปใส่ได้เลยนะ เพราะว่าผมก็มองว่ามัน สะดวกสะดวกนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวภาษาอังกฤษนะ มี mission ด้วย มี about us ด้วย เห็นไหมครับ แล้วก็มี testimonial มี resource นะครับ ก็มีพวกบทความนะครับคำถามนะครับ แล้วก็อื่นๆเพิ่มเติมนะ ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเขาพิมพ์ไปแล้วนะครับ แล้วมันขาดช่วงนะ ก็กด continue ไปนะครับ ผมก็ได้ลองเป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตรงนี้นะ มิตรแท้ประกันภัยนะครับ เนี่ยเขาก็จะพิมพ์มาเป็นภาษาไทยให้เราเลยนะ เห็นไหมครับว่ามันตอบคล้ายๆกับข้างบนเลยนะ บริการประกันภัยหลักนะครับ ประกันภัยรถยนต์บ้าน สุขภาพชีวิต ประกันธุรกิจพวกนี้นะครับ พันธกิจทีมงานนะครับ ความเห็นจากลูกค้านะครับ ทรัพยากรต่างๆนะ พอเวลาถ้าสมมุติว่าเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับว่ามันพิมพ์สั้นเนาะ เนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็กด continue ไปนะครับ เขาก็จะพิมพ์มาให้เพิ่มเติมนะ เนี่ยบริการประกันภัย อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เอามาดูเป็นแนวทางได้เลยนะครับ อันไหนไม่มีตัดออกนะครับ อันไหนที่มันมีแล้วเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะง่ายขึ้นกับการทำเว็บนะครับ ใครที่ทำเว็บอยู่นะ แล้วก็หรือว่าจะเขียนบทความลงเว็บไซต์นะครับ ผมก็มองว่า ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ต้อง ไม่ได้ใช้ไม่ต้องไปหา keyword นะครับที่จะต้องมาพิมพ์ในส่วนของตัว Chat GPT เยอะนะก็เลือกมาเลยนะครับแล้วก็พิมพ์แค่ keyword อันเดียวเองนะออกมาได้ขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้ผมก็จะเอาไปใช้งานต่อนะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองโหลดเข้ามาใช้ดูนะเพราะว่าตรงนี้ก็คือใช้งานฟรีนะครับ ถ้าผมเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าอัปเกรดเป็น Pro Plus แล้วนะครับ <laughs> หรือว่าเสียตังค์แล้วนะครับความสามารถน่าจะเยอะกว่านี้อีกแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆลองใช้งานดูนะครับเดี๋ยวบทความผมก็จะเอาไปใส่ไว้ในเว็บนี้นะครับเป็นเว็บเกี่ยวกับประกันของผมเองเนาะ นี่นะครับก็จะเขียนบทความใส่เข้าไปตลอดนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าดีก็กดแชร์ได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ